มือใหม่หัดเลี้ยงหมูไปดูกันค่ะว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Am Pig Farm ฟาร์มหมูอารมณ์ดีนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะพามาดูสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูกันค่ะ มือใหม่หัดเลี้ยงหมูขุนนะคะ จะต้องเตรียมอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ข้อที่1 ก่อนที่เราจะเลี้ยงหมู เราจะต้องสำรวจตลาดรองรับก่อนค่ะ แน่นอนเลยค่ะว่าก่อนไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราก็จะต้องรู้ว่าเราจะเลี้ยงหมูเพื่ออะไร แล้วเลี้ยงแล้วจะเอาไปขายที่ไหน นั่นเองนะคะ นั่นก็คือที่มาของข้อที่1ว่าก่อนที่จะเลี้ยงลงมือเลี้ยงเนี่ย เราต้องรู้แล้วว่าเรามีตลาดนะ ลงทุนไปไม่เสียเปล่านะ เรามีตลาดรองรับว่าจะขายยังไง ทำเขียงเองหรือว่าขายพ่อค้าหรือว่าอะไร เราก็ต้องมีตลาดรองรับเอาไว้แล้วนะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ พอเรามีตลาดรองรับแล้วนะคะ แน่นอนข้อต่อไปที่เราต้องมีก็คือเงินทุนค่ะ ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเงินทุนที่สำหรับทำตัวคอกโรงเรือนนะคะ เพราะว่าอันนั้นเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าเราจะต้องทำอยู่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงเงินทุนในการทำโรงเรือนนะคะ นี่หมายถึงเงินทุนสำหรับหมุนเวียนในการซื้อพันธุ์หมู ซื้ออาหารหมูนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้เงินก้อนก้อนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรามีเงินทุนแล้วนะคะ ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องเจอและสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นนะคะ จะต้องเตรียมตัวไว้สำหรับมือใหม่นะคะ ก็คือการประเมินอาการเบื้องต้นหรือวินิจฉัยเบื้องต้นนั่นเองนะคะ เราจะต้องรู้ว่าตอนนี้น้องหมูเป็นอะไรนะคะ อย่างเช่น น้องท้องเสีย ท้องเสียจากอะไร มีไข้ร่วมด้วยไหม มีไอหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราวินิจฉัยหรือว่าประเมินอาการเบื้องต้นเป็นแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นข้อที่4ก็คือ เมื่อรู้อาการเบื้องต้นแล้วเราก็ต้องจ่ายยาเป็นฉีดยาเป็นนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือจะต้องกล้าฉีดยาเองนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเราชักช้าอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ทันการ ไม่ทันการยังไง บางทีเหมือนเราดูอาการน้องยังไม่ได้รุนแรงเป็นแค่อาการเบื้องต้น ทีนี้เราทำไม่ได้ เราไม่กล้าทำอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะต้องรอเพื่อนบ้านที่เขาทำเป็น รอให้เขาว่างมาทำให้ หรือว่ารอคุณหมอ ซึ่งบางทีอาจจะกว่าจะว่าง กว่าจะได้มาฉีดยาจ่ายยาให้อย่างงี้ มันก็อาจจะไม่ทันการ มันจะทำให้ อาการของน้องแย่ลงกว่าเดิม หรืออาจจะถึงขั้น เสียหายหรือว่าเสียชีวิตเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สำคัญมากๆเลยก็คือ เราจะต้อง กล้าฉีดยาด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ นอกจากจ่ายยาฉีดยาเป็นแล้วเนี่ยนะคะ ข้อที่5เราก็จะต้อง ปรับสภาพจิตใจของเราให้เข้มแข็งด้วยนะคะ ทำไมต้องปรับสภาพจิตใจให้เข้มแข็งก็เพราะว่าเพื่อเตรียมตัวเตรียมใจ เผื่อเจอกรณีที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น อย่างเช่นหมูป่วยนะคะทุกคนแล้วเรา ก็รักษาแล้วแต่น้องไม่หาย น้องเกิดเสียชีวิตขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็จะเกิดความรู้สึก เสียใจหรือเศร้าอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้อง ทำได้ ต้องรับเหตุการณ์นี้ให้ได้นะคะ เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับ ผู้เลี้ยงหมูขุนทุกคนอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอทุกคนอยู่แล้วนะคะ การที่หมูเสียชีวิตหรือหมูตายเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเผื่อในกรณีนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์บ้างนะคะ จากคลิปนี้ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชม
เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ